สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยนะครับรู้จักกับธุรกิจเครือข่าย นะครับก่อนอื่นครับเราคงต้องเริ่มทำความเข้าใจกับการสร้างรายได้ นะครับในโลกใบนี้มีการสร้างรายได้ใหญ่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองแบบครับ แบบแรกนะครับเราเรียกว่า Active Income นะครับ Active Income ครับนะครับเราใช้แรงใช้เวลาในการสร้าง รายได้ นะครับแน่นอนครับวันหนึ่งเราหยุดเราป่วย แรงไม่มีครับเวลาก็ไม่มีรายได้ก็ไม่เกิด อันนี้เป็นการสร้างรายได้แบบปกติของคนทั่วไปที่ต้องทำถึงจะเกิดรายได้ แต่เราจะพูดและเราจะแนะนำนะครับรายได้อีกแบบหนึ่งครับที่เป็นรายได้ที่เกิดจากธุรกิจเครือข่ายให้ได้นะครับนั่นเราเรียกว่า passive income passive income เป็นยังไงครับ passive income นั้นเขาก็ ใช้แรงใช้เวลาแต่สร้างทรัพย์สิน ต้องเคลียร์ให้ชัดเจนนะครับเราสร้างทรัพย์สินและทรัพย์สินเหล่านี้ครับทำให้เกิดรายได้ ในธุรกิจเครือข่ายครับทรัพย์สินเหล่านี้คือ คนสมาชิกที่อยู่ภายใต้องค์กรเรา นะครับที่เราแนะนำเขาไว้นะครับให้เกิดการบริโภคสินค้ามีการซื้อสินค้าซ้ำเมื่อ คนภายใต้องค์กรเหล่านี้นะครับเกิดการซื้อสินค้าซ้ำเราเกิดรายได้ แน่นอนครับวันหนึ่งเราหยุด เราป่วยเราไม่มีแรงเราไม่มีเวลาแต่ทรัพย์สินเหล่านี้คนภายใต้องค์กรของเราเหล่านี้ยังใช้สินค้าซ้ำยังบริโภคสินค้าต่อเนื่องไม่หนำซ้ำคนเหล่านี้ยังขยายคนต่อนะครับมีการแบ่งปันสินค้าต่อมีการบอกต่อเพราะรู้ว่าบอกต่อแล้วเกิดรายได้ รายได้ของเราไม่ใช่เพียงแค่ไม่หยุดแต่ยังขยายเติบโตขึ้นด้วย นะครับจากคอนเซ็ปต์ของธุรกิจนี่คือความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายที่หยุดแล้วรายได้ยังเกิดอยู่ นะครับ คราวนี้เรามาดูครับว่า รายได้จำนวนเยอะ นะครับรายได้จำนวนมหาศาลนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับถามว่าท่านมีเพื่อนห้าท่านห้าคนไหมครับ ถ้าเรามีเพื่อนห้าคนแล้วนำเพื่อนห้าคนให้ใช้สินค้า นะครับบริโภคสินค้าเกิดความชอบในสินค้าเพื่อนเราห้าคนนั้นมีเพื่อนอีกคนละห้าก็จะขยายกลายเป็นยี่สิบห้า จากยี่สิบห้าอีกคนละห้าก็กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หกร้อยยี่สิบห้า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า และ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า คนในองค์กรภายใต้เรานั้นมีอยู่ประมาณ สองหมื่น คนครับ ถามว่าคน สองหมื่น คนเนี่ยเรานำสินค้าไปขายให้เขาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคนใน สองหมื่น คนนี้เกิดการซื้อโดยตรงกับบริษัทก็ดี นะครับเกิดการขยาย นะครับแนะนำแบ่งปันให้คนอื่นก็ดีแต่คนเหล่านี้เกิดการใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องเราดูดูตัวเลขครับถ้าคนเหล่านี้ซื้อสินค้าซ้ำบริโภคใช้เนี่ยเดือนละ หนึ่งพัน บาท เราจะมียอดขายถึง ยี่สิบ ล้านบาทครับ ถ้าบริษัทจ่ายผลประโยชน์ให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะมีรายได้เดือนละ หนึ่ง ล้านบาท ถามว่ารายได้ หนึ่ง ล้านบาท เหมือนเดิมนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับ เราไม่ได้ขาย แต่เป็นเพราะเรามีทรัพย์สินหรือสินทรัพย์มนุษย์เหล่านี้ครับ เขาเกิดการซื้อสินค้าซ้ำ เราเกิดรายได้ นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมธุรกิจเครือข่ายจึงน่าสนใจ นะครับ เรามาดูอีกแง่มุมหนึ่งครับ ที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ ในประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับ ว่าทำไมถึงน่าสนใจ ถามว่าวันนี้ครับ ท่านอยู่ในช่วงไหนของอายุครับ ถ้าวันนี้เราเป็นวัยรุ่นครับนะครับ วัยรุ่นเป็นไงครับ มีเวลาเยอะ นะครับ เวลาเยอะนะครับ แต่ไม่มีเงิน เพราะยังไม่ได้ทำงาน นะครับ สุขภาพดีไหมครับ สุขภาพดี คนวัยทำงานเป็นไงครับ เวลาไม่มีแล้วครับ เวลาทุ่มไปกับงาน สร้างรายได้ เงินดีครับ รายได้ดี เงินดี สุขภาพก็ยังดีอยู่ แล้วถ้าเกษียณล่ะครับ เป็นยังไงครับ เกษียณนั้นก็คือมีเวลาแน่นอน เพราะหยุดทำงานแล้ว เงินมีไหมครับ เงินก็มีครับ เพราะเก็บไว้ทั้งชีวิต นะครับ มีบำเหน็จบำนาญ มีเงินใช้แล้วนะครับ แต่สุขภาพเป็นไงครับ สุขภาพไม่ดีแล้ว อะไรไอ้นั่นก็ทานไม่ได้ ไอ้นี่ก็ทานไม่ได้ ลุกไม่ได้ เที่ยวไม่ได้นะครับ สุขภาพไม่ดี ในสามช่วงอายุเหล่านี้ครับ ท่านอยู่ช่วงไหน ผมพูดถึงทำไม ผมพูดถึงเพราะว่าวันนี้นะครับ ถ้าเราใช้เวลา สามถึงห้า ปี ในการสร้างทรัพย์สินที่เมื่อกี้ผมว่าก็คือแนะนำสร้าง member สร้างองค์กรไว้นะครับ แล้วมีรายได้เยอะๆ ก่อนวัยเกษียณดีไหมครับ นะครับ หรือถ้าท่านอยู่ในวัยเกษียณ ท่านสร้างทรัพย์สินเหล่านี้เอาไว้ให้เป็นมรดกกับลูกหลานดีไหมครับ เขาถึงมีคำพูดครับว่าเราเหนื่อยคนเดียวแต่สบายทั้งตระกูล ถามว่าท่านสนใจธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ไหมนะครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะบอกว่าวิธีการเริ่มต้นธุรกิจทำอย่างไรครับ ขอบคุณครับ